เช้าวันที่ 21 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2515 เป็นเช้าวันที่ตื่นเต้น เพราะว่าจะขับรถไปสนามบินสุวรรณภูมิ เช้าวันนี้อากาศสดใส เอารูปที่โป่งน้ำร้อนพระอาทิตย์ขึ้นมาฝากนะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลย ไม่ได้ไปพม่ามา 3 ปี และช่วงที่เป็นโควิด ก็เห็นทีมงานเนี่ยเขาแชร์รูปไปพม่ากัน เราก็คิดว่าพม่าไปได้แล้ว จองตั๋วเครื่องบินไปกลับเลยละครับ เมียนมาแอร์เวย์แล้วก็เมียนมาอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์เวย์นะครับ ก็สายการบินพม่าทั้งไปทั้งกลับนะครับ จะไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ย จะไปมะละแมง จะไปพะอัง จะไป พะสิม จะไป ตะโท มาถึงที่จอดรถแล้วครับ ถ่ายที่จอดรถไว้ว่าเผื่อกลับ อ่ะ ไปถึงสนามบินแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมก็มาที่สนามบินแล้วล่ะครับ ก็ปรากฏว่าพอมาเช็คอินเนี่ยก็เกิดอาการตกใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าตอนนี้ไปพม่าต้องขอวีซ่าครับ ปกติไปเนี่ยไม่ต้องขอวีซ่า ผมก็เพิ่งทราบเองว่าไปพม่าต้องขอวีซ่า มีไปกัมพูชา ไปลาว ไปเวียดนามไม่ต้องขอวีซ่า แต่ถ้าเกิดไปเมียนมาในช่วงโควิดเนี่ยเขาเพิ่งมาเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นช่วงนี้ก็เลยต้องขอวีซ่า เดี๋ยวผมต้องไปสถานทูตพม่าก่อนละครับ เพื่อจะไปขอวีซ่าไม่รู้ว่าวันเดียวจะได้ไหม แล้วก็กำลัง ติดต่อเลื่อนตั๋วเครื่องบินอยู่ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนได้ไหมด้วยครับ
ผมติดต่อสายการบินเพื่อที่จะ cancel ตั๋วนะครับ แล้วก็ขับรถไปสนามบิน ไม่ได้ไปสนามบินแล้วครับ ขับรถออกจากสนามบินไปสถานทูตพม่าที่ถนนสาทร ก็ช่วงนี้รถก็ไม่ติดมากแล้วครับ นี่ครับกรุงเทพถึงถนนสาทรจากสนามบินสุวรรณภูมิมาก็ ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ ก็ไป สถานทูตเมียนมาเนี่ยก็อยู่ตรงถนนสาทรครับ ก็ขับรถไปจะไปขอวีซ่า ซึ่ง ปกติเนี่ยนะครับ ถ้าจะไปพม่าเนี่ย ถ้าจะไปทางเครื่องบินเนี่ย ในช่วงสถานการณ์ก่อนหน้านั้น คือไม่ต้องขอวีซ่าครับ ไปได้เลย ไปอยู่ได้30 วันนะครับ ถ้าแต่เกิดว่าจะเข้าทางชายแดน ทางแม่สาย ทาง แม่สอด หรือทางด่านพุน้ำร้อน ทางด่านสิงขอน อันนี้ก็ไม่ต้อง ต้องขอวีซ่า ถ้าจะไปนาน แต่ถ้าเป็น border pass ก็สามารถจะข้ามไปได้เลย อันนี้เขาบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย พม่าเขาก็เปลี่ยนแปลงต้องขอวีซ่าครับ
มิได้สนใจครอบครองเมือง ในปีคริสตศัก
เนี่ย ถ้าได้ขึ้นเครื่องบินเนี่ย ตอนนี้ก็เกือบจะถึงย่างกุ้งแล้วนะครับ เราก็คงจะได้เห็นภาพเมืองย่างกุ้ง เอาเป็นว่านี่ไม่ใช่ภาพเมืองย่างกุ้งนะครับ เป็นภาพของเมืองกรุงเทพมหานคร อันนี้ย่านถนนสาทร ไม่ได้มานานตึกรามบ้านช่องก็ใหญ่โตสวยงาม นี่ถนนสาทรครับ ไปขอวีซ่ากัน
จอดรถแล้วก็ต้องเดินเป็นกิโลแหละครับ
ปัญหาของกรุงเทพคือหาที่จอดรถยากมากเลยครับ
กว่าจะ ไปถึงสถานทูตพม่า จะทันเที่ยงไหมเนี่ย ครับ นี่ก็มาจอดทางด้านหลัง สถานทูตพม่า ถือว่ามาเดินเที่ยวกรุงเทพก็แล้วกัน เป็นบ้านนอกเข้ากรุงเลยครับเนี่ย นี่ครับ บริเวณซอย
เดินจากที่จอดรถซึ่งไปจอดแพะๆไว้ข้างถนนเนี่ยเดินไปประมาณสักกิโลกว่าแล้วครับจะถึงสถานทูตพม่า
สถานทูตพม่า ถนนสาทร
ตอนนี้จะถ่ายรูปคนในกรุงเทพก็ต้องระมัดระวังแล้วครับจะไปติดหน้าเขาให้เดี๋ยวเขามาฟ้องร้องเอา
นี่ครับ สถานทูตพม่า ถนนสาทร เดี๋ยวต้องถามเขาแหละ นี่ร้านค้าก็เป็นภาษาพม่า ก็มีคนพม่ามาเยอะ อันนี้ สาทร12อันนี้ไม่ใช่สถานทูตพม่า เป็นตึกที่อยู่ติดกัน แต่ว่า มีรถที่ เขามาจอดอยู่แถวนี้เพื่อ รับทำการถ่ายรูปถ่ายเอกสาร ตึกนี้ก็น่าจะอยู่ติดกับสถานทูตพม่าละครับ นี่ไง บริเวณนี้แหละครับที่คนพม่าเขามาทำ พาสปอร์ตกันเยอะเลยเดี๋ยวต้องสอบถามเขา
จะสอบถามก็ต้องปิดกล้องแล้วครับกฎหมายใหม่เนี่ยถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวโดนปรับเอาง่ายๆ
ท่านผู้ชมสอบถาม คนที่เขาทำวีซ่าอยู่เขาบอกว่าช่วงนี้พม่าเขาไม่ได้เปิดวีซ่าท่องเที่ยวเขาเปิดแต่วีซ่า business ถ้าจะ ขอวีซ่าท่องเที่ยวนะให้ไปขอออนไลน์เอาเป็นว่าเขาให้ไปสอบถาม เอานะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามที่สถานทูตกันแล้วกัน โอ้ยเราจะเสียค่าตั๋วฟรีซะแล้วจองไปแล้วด้วย อาจจะทำให้เราไปไม่ได้ นี่ครับก็ มีคนชาวพม่ามันนั่งรอกันอยู่เต็มเลย เดี๋ยวลองไปถามดูก็แล้วกันนะครับว่า ตกลงเนี่ย มัน ขอวีซ่าพม่าไปท่องเที่ยวได้ไหม น่าจะเสีย ตั๋วเครื่องบินฟรีหรือเปล่า จองไปแล้ว แล้วก็ แคนเซิลไปแล้วตั๋วขาไป ส่วนขากลับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ได้ก็ต้องทิ้งไปแล้วล่ะครับ ไปไม่ได้ เดี๋ยวเข้าไปถามดูนะครับ
เข้ามาในสถานทูตพม่าแล้วครับเดินกล้องนิดหน่อยกลัวถูกจับยึดกล้อง
มาสอบถามแล้วปรากฏว่าถ้าวีซ่าท่องเที่ยวไปไม่ได้ครับ ได้แต่วีซ่าไปทำงาน สรุปก็คือไปไม่ได้ต้องทิ้งตั๋วเครื่องบินแล้วครับ ก็ หาโอกาสที่จะไป ไปเวียดนามกับไปกัมพูชาแทนก็แล้วกันนะครับไปพม่าไปไม่ได้แล้ว นะครับก็ นี่ครับคนก็เยอะมากเลยเดี๋ยวสอบถามคนที่เขามานั่งกันอยู่นี่ดีกว่าว่าเขา มาขอกันอย่างไร นี่ก็เป็นน้องๆชาวเมียนมาแน่ๆ เดี๋ยวถามน้องนี่ดีกว่า น้องพูดไทยได้ไหมครับสวัสดีครับ พูดไทยได้ไหมไม่ได้ โอ้ ไม่ได้นะ
น้องๆชาวเมียนมามานั่งรอต่อวีซ่ากันครับ
สรุปก็ต้องกลับหรอครับ ไปไม่ได้ วีซ่าท่องเที่ยวไม่ได้ ได้แต่วีซ่าทำงาน อ่ะ เดี๋ยวต้องโทรไปบอกโกตะเนี่ยคือ จากการที่ไม่รอบคอบ ก็ ผมเข้าใจว่า <laughs> มันคงเดินทางไปได้สรุปก็คือเขายังไม่ให้ไป นะครับ ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนแผนที่จะไป จาก ไปพม่า ก็ไปกัมพูชาแทนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้แหละครับ เดี๋ยวจะกลับไปจองตั๋วไปกัมพูชา หรือไม่ก็ ไปเวียดนามเดี๋ยวขอคิดดูอีกทีนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ พาผู้ชมมา เที่ยวกรุงเทพ โอ้ยสายไฟระโยงระยางเลยเนี่ย ครับ ไปไม่ได้
ไปที่จอดรถเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปดีกว่า
โอเค
ได้ยัง
ได้ละ ไป เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ ไปพม่ายังไม่ได้อันนี้รู้ใช่ไหมมอเตอร์ไซค์รู้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ผมมาขอวีซ่าไปพม่าปรากฏว่าไปไม่ได้
ไม่ได้ครับขอไม่ได้
ขอไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ คือว่าตอนนี้เขาทำเล่มให้พม่าอย่างเดียว กับพวก CI
เขาตอนนี้เขาทำพวกอะไรนะ
เล่มแดงพม่าที่จะมาเปลี่ยนเล่มต้องมาจองคิวก่อนบางคนไม่จองคิวก็เสียสัก 3-4 พันก็ได้เลยวันนี้ ถ้าต้องการด่วน
ก็คือเป็นวีซ่าของพวกชาวพม่าใช่ไหมที่มาทำงานในเมืองไทยใช่ไหม แต่คนไทยที่จะไปเที่ยวพม่านี่ตอนนี้
ยังก่อนเขาทำ
ขอวีซ่าไม่ได้
ขอวีซ่ายังไม่ได้ วีซ่า เขาไปทำทีหลัง
ผมจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็เลยต้องเสียค่าตั๋วฟรีไปเลย
เราเอาคืนไม่ได้ เหรอครับ
เอาคืนไม่ได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้มันพม่ามันเยอะทั่วประเทศไทยมันมีเกือบ3 ล้านคน
อ๋อเหรอ
ทีนี้ถูกต้องตามกฎหมาย3 ล้านคนเขาต้องมาเปลี่ยนเล่มเพื่อเปลี่ยนเป็นเล่มแดง
อ๋อ
แต่วีซ่าต้องไปทำเอง CI ต้องไปทำเอง
อ๋อ โอ้แถวนี้เขาเรียกว่าย่านอะไรเนี่ย
ย่านสีลมครับโอสาทร
ย่านสีลมสาทรโอ้ยตึกรามบ้านช่องสวยงาม
ครับผม
เฮ้ยผมจอดไว้แถวนี้เฮ้ยรถ
เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ใช่ครับเอ้าเดี๋ยวก่อนพี่
ครับ
ทำไมรถผมหายที่ไหนเอาอยู่ข้างหน้า
อ๋อนึกว่า
ตกใจหายเลยนึกว่ารถหาย อ๋อ
ผมบางทีผมก็ไลฟ์สดของผมกัน ก็มีคนติดตามผมอยู่เหมือนกัน
อืม เหรอโอเคขอบพระคุณมาก
แต่ผมจะพูดพวกการเกษตรมากกว่า
เออดูสิ
ทำพวกการเกษตร
อ๋อเหรอทำการเกษตรเนาะ
เรา ก็ทำกล้องแล้วก็ถ่ายหน้า
เอาเนี่ยเอากี่บาทเนี่ย
ก็วิ่งอยู่15 บาท
เออ15 บาทให้20แล้ว
ครับ
โอเค
ตอนนี้อัดเสียงอยู่วะเนี่ย
อัดอยู่
มีไมค์ติดปะ
ไม่มี
อ้าวทำไมไม่ซื้อไมค์ด้วย
ไม่ได้ซื้อครับโอเคครับสรุปท่านผู้ชมก็กลับแล้วครับกลับ Cholburi โอ้ยเป็นความเก้อครั้งใหญ่ในชีวิตเลยครับเขาเรียกว่าเก้อนะ จองตั๋วเรียบร้อยนัด รถซี่นัดอะไรกันไว้อย่างเรียบร้อย <laughs> ดันไม่ได้เช็คนะครับดันไม่ได้เช็คก็เห็นก็เขาเปิดประเทศกันแล้วมันก็คงไปได้ทั่ว <laughs> สุดท้ายนะครับพม่าเขาบอกว่า โอ้เขายังให้เข้าแต่เฉพาะไปทำธุรกิจ แล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยเขายังไม่ให้เข้า ก็ นะ ก็เสียดายโอกาสนะประเทศพม่านี่ <laughs> อุตส่าห์จะไปเที่ยวเนาะโอ้ยตายแล้วเสียดายไม่รู้ว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่เขาบอกว่ายังไม่มีกำหนดนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่า ก็เป็นความรู้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ คิดจะไปพม่าช่วงนี้ก็คือสรุปคือเข้าไม่ได้ นะทางเครื่องบินก็เข้าไม่ได้ทาง รถไม่ต้องพูดถึงและเครื่องบินเข้าไม่ได้นี่รถไม่ต้องพูดถึงว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้ นะเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับนี่อ่ะมาดู แต่ว่าเห็นชาวพม่าเขามากัน ที่สถานทูตกันเยอะแยะนี่เขามาต่อวีซ่าทำงานของเขากันนะครับ มาต่อวีซ่าทำงาน ก็ คนงานพม่าอยู่ในประเทศไทยก็ หลายล้านคน นะโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆเฉพาะเมืองกรุงเทพนี่ก็เยอะ เอาเป็นว่า เราก็เรียกว่าชาวพม่าแต่จริงๆแล้วคือมีมอญกะเหรี่ยงไทยใหญ่อะนะครับ เยอะอยู่ นี่ ออกไปก็เป็นถนนสาทรละครับ เอาเป็นว่าผมคงต้องตัดสินใจว่าตกลงผมจะไปไหนต่อระหว่างเวียดนามกับกัมพูชาลาวไปไหนดี <laughs> เดี๋ยว ขอความคิดเห็นท่านผู้ชมครับ โอ้ยขำตัวเองจังเลยเสียใจก็เสียใจ ขำก็ขำ เสียดายเงินค่าเครื่องบินก็เสียดายครับก็คือจองไปเลยเนี่ย ไปกลับเนี่ยรวมค่าประกันการเดินทาง ประกันโควิดประกันสุขภาพ ก็ทั้งหมดอ่ะ 17,000อะครับ จ่ายไปแล้วด้วยจานผ่านบัตรเครดิต ก็เอาคืนไม่ได้ด้วยก็คือ หายไปเลย เสียดาย อ่ะ ผมว่าผมไปพนมเปญดีกว่า นะครับขอบพระคุณครับก็เนี่ยดูกรุงเทพกันแล้วกัน แทนที่จะไปย่างกุ้งก็มาเที่ยวกรุงเทพแทนสำหรับคนต่างจังหวัด ไม่ค่อยได้เห็นกรุงเทพบ่อยอ่ะผมเดินกล้องให้ดูกรุงเทพก็แล้วกันนะครับ แทนว่านี่คือย่างกุ้งถ้าตามกำหนดการเนี่ยตอนนี้ผมถึงย่างกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ถ้าขึ้นเครื่องบินได้เนี่ยตอนนี้เครื่องบินลงย่างกุ้งแล้วครับ แต่ว่ามาอยู่สาทร นะมาสถานทูตพม่า ก็มาได้คำตอบว่า ยังไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม อ่ะดู กรุงเทพสาทร ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมขอกลับไปตั้งหลักที่บ้านนะครับแล้วก็ ขอดูความเรียบร้อย ก็ไหนๆมันเก็บกระเป๋าแล้วนะครับ พรุ่งนี้อาจจะเดินทางแต่ว่า คงถ้าให้ง่ายที่สุดผมจะไปพนมเปญนะครับ เดี๋ยวขอไปดูตั๋วเครื่องบินก่อนนะครับว่า ไปพนมเปญไปกลับมันเท่าไหร่ นะครับ พาแทนที่จะพาไปเที่ยวพม่านะพาไปพนมเปญแทน ครับ ครับท่านผู้ชมสรุปก็ต้องเก้อกลับนะครับก็ ไอเหตุผลที่ผมจองตั๋วเครื่องบินไปกลับย่างกุ้งเลยเนี่ยก็คือดู Facebook แล้วปรากฏว่าเห็นทีมงานเขาแชร์รูป ว่าไปเที่ยวชเวดากองไปเที่ยวพระธาตุอินแขวนผมก็เลยไม่ต้องเช็คอะไรมากเพราะเห็นทีมงานเขาไปแต่ไม่ได้ดูนะครับท่านผู้ชมเขาแชร์รูปเก่าเมื่อหลายปีที่แล้วโถเวรกรรมครับผมก็เลยจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยสรุปคือตอนนี้ก็ พม่ายังเข้าไม่ได้นะครับ เขาไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าเปิดเข้าได้เฉพาะนักธุรกิจนะครับพวกไปทำธุรกิจ แล้วก็เท่านั้นเอง วีซ่าท่องเที่ยวยังไปไม่ได้ ก็ต้องรอถามสถานทูต ถามเจ้าหน้าที่สถานทูตว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้ คำตอบคือไม่รู้ ยังไม่มีคำตอบครับอ่ะกลับเมืองชล
นาทีแห่งนี้เราเคยพบกัน เราเคยสัมพันธ์สัญญารักมันฉัน กับเธอ เอาเสียงขลุ่ย เป็นเสียงเรียกขาน ส่งสัญญาณ นัดหมาย คราใดขลุ่ยดังเธอฟังเคยมาบัดนี้ขลุ่ยเรียกหา เธอจ้าฉันมาคอย คอยคืนแล้ว คอย คืนเล่า รอคืนแล้ว รอ คืนเล่า รำร้อง เรียกเจ้ามาหา เป่าจนสิ้นเสียงอ่อนล้า เธอไม่มา สักที